สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพามาชมพืชหลักอีกอย่างหนึ่งของสวนผมนะครับ นั่นก็คือส้มโอ ส้มโอเป็นพืชที่ผมตั้งใจปลูก เป็นพืชหลักในสวนชนิดหนึ่งเลยนะครับ ปลูกไว้หลายต้น ได้ประมาณทักสาม สามปีกว่าแล้วครับ ปัญหาของการปลูกส้มโอเนี่ยนะครับ ก็คือว่าจะเป็นโรคใบจุดใบเหลืองนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของผมตรงนี้ เป็นพื้นที่เก่าซึ่งเป็นป่าป่าไม้ ล้อมรอบอยู่นะครับ เชื้อโรคต่างๆที่เกิดขึ้นภายในป่า ใน ในพงหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะลามมาที่ต้นส้มโอ ซึ่งก็จะแก้ปัญหายากมากนะครับ เนื่องจากว่า โรคเชื้อราเนี่ยก็จะขึ้น จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เข้ามาติดที่ต้นส้มโอได้ง่าย ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ผมก็ต้องยอมให้ส้มโอเนี่ยติดโรคไปพักนึงก่อน ในช่วงที่ฝนชุกๆนะครับ เพราะว่าขนาดหญ้าที่อยู่ด้านล่างใต้ส้มโอนี้ก็ก็เป็นโรค ใบเหลืองใบจุดเหมือนกันนะครับ เป็นโรคเชื้อราเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการจุดไฟไล่ยุงนะครับ ช่วงนี้เข้ามาทำความสะอาดรอบๆใต้โคนส้มโอนะครับ ปีนี้ผมจะทดลองทำให้เขา เกิดดอกเกิดลูกนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวจะงดน้ำตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลย แล้วก็ สักพักหนึ่งก็จะ เร่งน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ กระตุ้นให้ให้ออก ยอด แล้วเขาบอกว่าจะได้ดอกมาพร้อมกันเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า เพราะว่า ใบรอบนี้นะครับ ใบเขา ร่วงเกือบหมดเลยที่ออกมา ยอดที่ออกมานี่ใบแทบไม่ได้เลยนะครับ มีแต่ก้านโดเดโดเดออกมา เนี่ยครับ ใบร่วงหมดเลย แต่ก็คือต้นเขาก็โตมากแล้วนะครับ ก็อยากจะได้ลูก นะครับ ก่อนทำความสะอาดกับหลังทำความสะอาด ครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ก็มีประมาณอยู่สิบกว่าต้นนะครับ ตรงนี้ แล้วผมปลูกฝรั่งด้านข้างเพื่อที่จะแซม ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมต้องตัดออกก่อนนะครับ เพื่อเปิดพื้นที่โล่งให้แสงแดดส่องลงมาที่ต้นส้มโออย่างเต็มที่ ต้นฝรั่งก็เอาออกไปก่อนนะครับ นี่ครับเพิ่มพื้นที่ความโล่งให้กับต้นส้มโอ ส้มโอที่ผมปลูกไว้เนี่ยมีอยู่สามแถวนะครับ ผมทดลองรดน้ำไล่ตั้งแต่แถวแรกก็คือประมาณ ปลายปลายเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็ มาต้นเดือนมกราคม แล้วก็สุดท้ายก็คือประมาณสักกลางเดือนมกราคมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมปลูกเป็นลักษณะของสวนผสมผสาน การให้น้ำเนี่ยผมให้น้ำฝรั่งในในแถวหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยความชื้นก็ยังคงซึมมาที่ต้นส้มโออยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ส้มโอที่ผมให้น้ำก่อนเนี่ยนะครับ ประมาณปลายเดือนธันวาเนี่ยก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ แล้วก็มีดอกออกมาด้วยจริงๆนะครับ เริ่ม เริ่มมีดอก ออกมากับยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ นี่ครับ ยอดที่แตกมา จากกิ่งที่เป็นกิ่งเก่าเนี่ยนะครับ กิ่งแก่เนี่ยจะมีดอกติดมาด้วยเนี่ยครับ เที่ยวนี้ดอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มากเลยทีเดียว เพราะว่าตั้งใจว่าอยากจะให้เขาออกดอกปีนี้ก็สามารถทำแค่ให้เขาออกดอกได้นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ สิบสาม ต้นก็ออกมาแล้วประมาณ สิบ ต้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก จะมีอยู่หนึ่งต้นที่ออกเยอะมากเลยครับ ออกดอกเยอะ บางต้นก็ออกอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งต้น ส่วนต้นนี้นี่ออกเกือบเต็มต้นเลยครับ เป็นต้นเล็กที่อยู่นอก นอกแนวแถวของ ฝรั่งนะครับ ก็ไม่ค่อยได้น้ำ ตอนนี้ขาดน้ำจริงๆต้นนี้ พอให้น้ำไปก็เกิด การแตกยอดออกมาอย่าง เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีดอกออกมาด้วย ก็สรุปได้ว่าการบังคับให้ส้มโอออกดอกโดยการงดน้ำ จากนั้นก็เร่งในการให้น้ำเนี่ยสามารถที่จะทำให้ส้มโอออกดอกได้จริงนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีต้นส้มโออยู่แล้วก็ทดลองนำไปใช้ดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม